ในคืนหนึ่ง ที่มืดมิด และเงียบสงัด มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อตีขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากเลิกงานดึก เขาขับรถผ่านทางที่เปลี่ยว และมีแต่ต้นไม้สูงติดขอบถนน ประกายไฟจากไฟหน้ารถ เพียงแค่ส่องสว่างในระยะไม่กี่เมตร ทำให้ตีรู้สึกสังหรณ์ใจว่า ไม่ควรขับผ่านถนนเส้นนี้ในคืนที่ไร้เดือน ขณะตีขับไปได้สักพัก เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างถนน สวมชุดขาวสะอาด ผมยาวถึงกลางหลัง และหน้าตาเศร้าหมอง เธอหันหน้ามาที่ตี และด้วยความสงสาร เขาจึงหยุดรถเพื่อสอบถามว่า เธอต้องการให้ช่วยหรือไม่ คุณจะไปไหน ตีถาม หญิงสาวไม่ตอบ แต่ค่อยๆเดินไปที่ด้านข้างมอเตอร์ไซค์ของเขา และขึ้นนั่งซ้อนท้ายอย่างเงียบๆ ตีรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่กล่าวอะไร เพราะเธอดูมีอารมณ์เหมือนกำลังเสียใจ เมื่อเขาเริ่มขับออกไป เสียงลมหวิวและความเงียบสงัดกลับทำให้ตีรู้สึกหวาดหวั่น เขารีบหันไปมองหญิงสาว แต่เมื่อหันกลับพบว่าเธอสวมหน้า มาสก์ขาว หมดสิ้นอารมณ์เศร้า โยกเยกไปมา เหมือนกับมีกำลังอะไรบางอย่างดึงเธอเข้ามาใกล้ เมื่อถึงบ้าน ตีรู้สึกเย็นยะเยือกในกระดูก และพยายามจะพูดกับหญิงสาว แต่เธอกลับยิ้มหวานราวกับหลุดโลก จากนั้นก็กระโดดลงจากรถแล้ววิ่งไปในความมืด ตีรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง เขารีบเอามอเตอร์ไซค์ไปตรวจสอบในอู่ และช่างซ่อมบอกเขาว่า มอเตอร์ไซค์ของนายมีอะไรบางอย่างแปลกๆ เหมือนมีคนซ้อนอยู่ ตีบอกเขาเกี่ยวกับหญิงสาว แต่ช่างก็เงียบไป เขาจึงตัดสินใจกลับบ้าน และไม่ขอออกไปตามถนนเปลี่ยวอีกเลย ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนตีจะได้ยินเสียงของหญิงสาวเรียกเขาในความฝัน เสียงเหล่านั้นชัดเจนและเย้ายวนใจ แต่เขาเลือกที่จะไม่ไปหาเธอ เพราะเขารู้ดีว่า เธอคือผีคนซ้อนที่จะทำให้เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวในคืนเดือนมืดตลอดไป